สนับสนุนโดย True Online ที่1ไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตยอดนิยมของคนไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะ วันนี้อยู่กันกับเรา3คนนะคะ ดิฉันสริยาทิพย์ทิพยักษ์ไกรสอนคุณศิรนุช รจนเสถียรและอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราพูดคุยกันนะคะอาจารย์เรื่องของการที่จะเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการในยุค
ค่ะ
Thailand 4.0 นะคะ มันจะต้องเริ่มต้นยังไง เตรียมตัวยังไงอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยสำคัญ
คือจริงๆพี่ว่าตอนนี้เรามี
ค่ะ
buzzword คือคำที่เป็น buzz เนี่ยอยู่ประมาณ3ค
ค่ะ
ค่ะ
ำที่จะทำให้เราเนี่ยนำเอามาบูรณาการเข้าด้วยกันและจะทำให้เรากลายเป็นคนที่เป็นผู้ประกอบการนะฮะ คำคำหนึ่งคือคำว่า start up
ค่ะ
นั่นเป็น buzzword นะครับ หลังจากที่เรา SME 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 มานาน
อืม
มันก็เริ่มเกิดมีคำว่า start up เกิดขึ้น ซึ่งหมายถึงการทำธุรกิจอะไรก็ตามที่เราเนี่ยเริ่มต้นโดยที่เป็น original มากๆไม่มีใครทำมาก่อนเราไม่ได้ไปต่อยอดใครนะคะเราไม่ได้เอาอะไรของใครมาปรับปรุงให้ดีขึ้นแต่เราคิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเราจะทำธุรกิจแบบนี้ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าพวกสตาร์ทอัพอย่าง
ค่ะ
Uber อย่าง Grab หรือว่าอย่าง Expedia อย่าง Agoda เขาร่ำรวยได้จากการสตาร์ทอัพนะคะหรือถ้าเกิดเอาของไทยเราเนี่ยนะก็เอาอย่างเช่นวงในก็ดี
ค่ะ
Line Man ก็ดีนะเขาก็เป็นคนที่สตาร์ทอัพเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เป็น buzzword คำแรก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ buzzword คำที่สองก็คือเรื่องของ Thailand 4.0 ตอนนี้เนี่ยแม้แต่ใน Facebook บางคนก็บอกเบื่อ Thailand 4.0 จัง
พูดกันบ่อยมากนะคะ
แต่มันเป็น buzz นะครับมันเป็นสิ่งที่คนแชร์กันให้เป็นไวรัลไปหมดเลย ทีนี้พอเราเอาสตาร์ทอัพมาว่าเราเริ่มต้นอะไรโดยที่เราไม่ไปต่อยอดใคร
ค่ะ
เราก็มาถึงคำว่า Thailand 4.0 เราก็ได้คำว่า Creativity Innovation และ Technology เข้ามา เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถ้าเรากำลังจะสตาร์ทอัพอะไรเราก็เอาคำว่า Start Up กับคำว่า Thailand 4.0 มา combine เข้าด้วยกัน
อืม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราจะทำอะไรที่เป็น Start Up เราควรมี creativity
ค่ะ
แน่นอนนะเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ซึ่งความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราทำอะไรที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนแบบห่างไกลมากไม่ใช่
แน่นอน
คือคำว่า invention กับ creation เนี่ยต่างกันนะคะถ้า invention แปลว่าเราประดิษฐ์สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย แต่ถ้า creation หรือ creative เนี่ยมันแปลว่าเราเอาสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมาผสมผสานแบบ unusual
ค่ะ
คำว่า creative แปลว่า unusual combination
อืม
คือผสมไม่เหมือนชาวบ้าน
ค่ะ
นะครับถ้าเรา ทำอะไรที่มันเหมือนชาวบ้านเราก็ไม่ได้สร้างสรรค์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อน เด็กๆเนี่ยพี่จะได้เรียนหนังสือชื่อ Seven Inventor
อืม
ผู้ประดิษฐ์7อย่างก็หมายความอย่างเช่น ไฟฟ้าโทรศัพท์อะไรอย่างนี้อันนี้มันไม่มีมาก่อนในโลกนี้เลยเราจึงเป็น inventor
อันนี้เป็น inventor เป็น invention นะคะ
ใช่ แต่คนแต่งเพลงคน แต่งกลอนคนทำอะไรเนี่ย เขาครีเอทีฟก็คือเขาสิ่งที่มีอยู่แล้วว่าเอามาผสมกันยังไงนะครับอย่างเช่นวันหนึ่งเนี่ยพี่ขึ้นไปบนดอยแล้วก็มีคนเขาก็เอาน้ำเอา
อืม ค่ะ
passion fruit เนี่ยนะครับมาคั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็เอานมสดนมตราหมีกระป๋องเนี่ยใส่เข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ไปแช่เย็นแล้วเขาก็ให้พี่ดื่มเป็นอาหารเช้า มันครีเอทีฟมากคือใครจะไปนึกว่าไอ้การที่เราหยิบเอาไอ้ passion fruit สดๆเนี่ยแล้วมาใส่กับนมสดมันเหมือนเรากินโยเกิร์ตสดนะโยเกิร์ตที่ไม่ได้มีการพาสเจอไรซ์และโยเกิร์ตซึ่งไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย
อ่า
ซึ่งมันก็ไม่ได้ใช่สิ่งใหม่แต่เพียงแต่มันมารวมกันแล้วมันก็มีความครีเอทีฟ
คือมันไม่มีใครนึกไงมันไม่มีใครนึกว่าเราจะเอาสิ่งเหล่านี้มารวมกันได้อะไร
อ่า
ค่ะ
เงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวแรกของตัว
ค่ะ
Thailand 4.0 คือถ้าเราไม่มองมันเป็นบัสเราลองดูให้แก่นมันคืออะไร
อืม
และไอ้แก่นเนี้ยเราจะมาทำอะไรกับการทำธุรกิจของเราในยามนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคำว่า creative ต่อไปคำว่า innovation ก็แปลว่าเมื่อเราคิดจะ start up เราควรจะเป็นคนกล้าทำอะไรที่ไม่เคยมีใครเขาทำมาก่อน
ค่ะหลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องของ
อืม
innovation ก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมแต่อย่างที่เคยคุยกันไป innovation ไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมคะอาจารย์
คือถ้าคุณคิดแต่เรื่องเทคโนโลยีก็แปลว่าอุ้ยจะไม่มีเงินทุนซื้อเครื่องจักรใหม่จะไม่มีเงินทุนซื้อวัตถุดิบใหม่มันไม่ใช่คุณคิดใหม่เป็นไหมล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่เคยทำเนี่ยได้ไหมอย่างยกตัวอย่างนะครับ เราเอา Creative Innovation รวมกันย้อนกลับไปสัก10 กว่าปี
อืม
นะครับอย่างวุ้นคุณอุเนี่ย เมื่อก่อนใครเคยเห็นว่าวุ้นที่มันมีสีสันปานประหนึ่งจะเป็นขนมชั้นน่ะเราก็เห็นที่คุณอุเนี่ย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วถ้าเกิดสมมติเป็นคนบางคนเขาไม่ innovation นะเขาจะบอกอุ้ยเป็นชั้นเป็นสีเขาทำกันแต่ขนมชั้นนี่ใครก็ทำวุ้น
อืม
โอ้ไม่มีใครเขาทำกันหรอกงี้ค่ะ
อย่างเงี้ยก็แปลว่าก็ไม่มี innovation แล้ว
อ
อ๋อ
ื ม
ใช่ไหมคะอย่างนี้เป็นต้น อย่างมะพร้าวเนี่ยพี่บอกได้เลย มะพร้าวเนี่ยนะมันมีทั้ง creativity และมีทั้ง innovation อยู่ในตัวมัน
ค่ะ
การที่เราทำมะพร้าวสกัดน้ำตัวมะพร้าวสกัดเย็นแล้วได้แชมพูได้ครีมนวดได้
น้ำมันมะพร้าว
น้ำมันมะพร้าวซึ่งเป็น cooking น้ำมันมะพร้าวซึ่งใช้บ้วนปากน้ำมันมะพร้าวซึ่งใช้ ดื่มเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
ดิฉันเคยไปทำรายการด้วยอาจารย์เขาเอามาทำยาสีฟันเขาบอกเป็นสปาปากแห่ง
นั่นไง
อืม
แรกของโลกด้วย
นี่ไง
นี่คือ innovation
อันนี้ก็เป็น innovation
เป็น innovation
อืม
ซึ่งเราจะไปคิดว่า innovation แปลว่าเราไปซื้อเครื่องจักรใหม่มาเราไปซื้อเครื่องกลใหม่มาไม่ใช่ เรากล้าเป็น pioneer ไหม
ค่ะ
ในการที่จะทำอะไรก่อนคนอื่นเลยซึ่ง แน่นอนมันก็เสี่ยงอะนะแต่ว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นการเสี่ยงแบบที่เราเรียกว่า
ค่ะ
educated guess เป็นการเดาอย่างผู้มีข้อมูล
ค่ะ
คือจริงๆแล้วการลงทุนทำธุรกิจกับการเล่นการพนันเนี่ยมันเหมือนกัน ตรงที่ว่าเราทรัพยากรเราไปวางไว้
อืม
นะครับ เราเล่นไฮโลเนี่ยเราทรัพยากรไปวางที่6ถ้ามันออก4เราก็เจ๊งมันออก6เราก็รวย
อืม
เช่นเดียวกันเงินที่เรามีอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยเราไปทำธุรกิจกอไก่เราจะเจ๊งแต่ทำธุรกิจขอไข่มันจะรวย แต่มันต่างกันตรงที่ว่าเวลาเราเล่นไฮโลเนี่ยมัน no information at all มันเป็น totally guessing
ค่ะก็เดาล้วนๆอ่ะ
มันเดาล้วนๆแต่การทำธุรกิจเนี่ยเราเสี่ยงก็จริง แต่มันเสี่ยงอย่าง informed มันเสี่ยงอย่าง
เออ
educated
ค่ะ
เพราะผู้บริโภคเป็นอย่างนั้น เพราะสถานการณ์เป็นอย่างนี้ เพราะคู่แข่งเป็นอย่างโน้น เพราะแนวโน้มมันกำลังจะเป็นอย่างนี้ มันมีข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับ เหมือนอย่างคนที่เขาร่ำรวยจากไอ้ energy bar นะครับ เขารู้ข้อมูล ว่าคนที่อ้วนชอบกินหวาน
ค่ะ
แต่ความหวานเนี่ยเป็นศัตรู
อืม
เขาจะทำยังไง ให้คนที่ชอบกินหวานได้กินหวานโดยไม่มีศัตรูของโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
อืม
เขาถึงได้ไปทำไอ้ตัวที่มันเป็นตัวแทนของ sugar แล้วเขาถึงไปเอาไอ้พวกซีเรียลพวกอะไรต่างๆ ที่มัน
มันมีความหวานเหมือนกัน
มีคุณ ใช่ แต่มันมีคุณค่าแล้วก็แคลอรี่แทนที่จะเป็น
อ่า
200 แคลอรี่ 250 แคลอรี่ มันเหลือ 80 แคลอรี่ เชื่อไหมเขามาออกทีวีนะ
ค่ะ
เขาบอกเมื่อก่อนเขาแม้แต่ค่าเช่าบ้านเขายังไม่มีเลย
แล้วตอนนี้นะคะ
เขาก็รวยล้นฟ้าไง
โอ้อาจารย์จริงๆอาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้หลายแบรนด์แล้วนะที่เริ่มจากศูนย์จนเป็นแบบร้อยล้านนะคะธุรกิจทำอะไรดี <laughs>
อาจารย์ช่วยหาธุรกิจหน่อยได้ไหม
เริ่มแบบเอ๊ะหาธุรกิจอาจารย์
ไม่คือตรงนี้มันขึ้นอยู่กับไอ้ความคิดริเริ่มของเราที่เราจะทำนะแล้วจังหวะมันใช่อ่าฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวคำว่าเทคโนโลยี
คือเราต้องมีจุดเริ่มต้นก่อนเนาะ ค่ะ
คือตอนนี้เมื่อเราเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ เราคิดอะไรใหม่ที่ไม่ซ้ำใครสามารถนำมาสตาร์ทอัพได้เนี่ยนะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าณเวลานี้มันมีเทคโนโลยีที่จะช่วยเราตรงไหนบ้าง เทคโนโลยีที่ช่วยในการผลิตได้ในการผลิตวัตถุดิบได้ไหมเทคโนโลยีในการขนส่งได้ไหมเทคโนโลยีในการเก็บวัตถุดิบได้ไหมเทคโนโลยีในการผลิตได้ไหมเทคโนโลยีที่จะอยู่ในตัวสินค้าได้ไหมเทคโนโลยีที่อยู่ในการสื่อสารการตลาดในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ไหมคือเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถเป็นยาดำแทรกไว้ทุกจุดเพราะเราต้องคิดว่าเราจะใช้เทคโนโลยียังไง
อืม
นี่คือ2ตัวละนะ buzzword 2ตัว
ค่ะ
ตัวแรกก็คือ Startup ตัวที่2ก็คือ Thailand 4.0 นะครับซึ่งมี3หัวใจ แต่2ตัวนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเราไม่มีตัวที่
ค่ะ
3 คือ entrepreneurial mindset
ค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่มีสำนึกเป็นผู้ประกอบการ คือถ้าสมมติว่าวันนี้พี่เข้าไปในห้องเรียนชั้นปริญญาตรี แล้วถามเด็ก ใครคิดว่าเมื่อจบแล้วจะไปทำธุรกิจบ้าง ใครคิดว่าเมื่อจบแล้วจะไปเป็นรับจ้าง ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือรับจ้างเอกชนบ้าง รับรองสัดส่วนเนี่ย20 80
80คือ entrepreneur
ไม่ใช่
ล้อเล่น
80 จะไปรับราชการ 80 จะเป็นลูกจ้าง มี 20 เท่านั้นที่คิดอยากจะเป็น
เจ้าของธุรกิจ
entrepreneur เมื่อเขาคิดอย่างนั้นแล้วสตาร์ทอัพจะเกิดได้ยังไง
ค่ะ
นะ Creativity Innovation มีความหมายอะไร
ค่ะ
คุณคิดได้ คุณมีความคิดแปลกใหม่ คุณใช้เทคโนโลยีได้เก่ง แต่คุณไม่เคยปรารถนาที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการ คุณคิดแต่ว่าคุณอยากจะเป็นลูกจ้างเขาวันแล้ววันเล่า ในที่สุดมันก็ไม่มีวันที่จะทำให้คุณกลายเป็นผู้ประกอบการได้ งั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเบรกหน้า ว่าแล้วการเป็นผู้ประกอบการต้องทำยังไง
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้านะคะกับรายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะ
วันนี้ใครๆก็ใช้ True Move H เครือข่ายที่มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของคนไทย พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เติมเต็มไลฟ์สไตล์ทุกด้าน ให้คนไทยส่งแรงใจได้มากกว่า ให้ทุกไอเดียประสบความสำเร็จได้เหนือกว่า เพิ่มพลังกายเติมพลังใจให้สุดกว่า สนุกกับชีวิตด้วยสิทธิพิเศษที่หลากหลายกว่า ส่งต่อเรื่องราวดีๆ ให้กันและกันได้ตลอด โลดแล่นไปบนจินตนาการที่ไร้ขีดจำกัด เชื่อมต่อชีวิตให้ใกล้ชิดกันให้มากกว่าที่เคย ด้วยยอดผู้ใช้งานที่เพิ่มขึ้น 5.4 ล้านราย มากที่สุดในปี 2559 และรางวัลแบรนด์ยอดนิยม 2 ปีซ้อน ยืนยันได้ว่ามากกว่าเครือข่ายที่ดีที่สุด True Move H คือเครือข่ายที่คนไทยเลือกใช้มากที่สุด ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วไทย เร็วสุด แรงสุด ระดับ 4.5G True Move H ที่ 1 ในใจคุณ
บอกต่อกันไป CP สุดยอดแชมป์แกงไทยกลับมาแล้ว มาร่วมสร้างคุณค่าแกงไทยให้ยั่งยืน กับการแข่งขันเพื่อเฟ้นหา 5 สุดยอดแกงไทย ผู้ชนะจะได้รับเงินทุนมูลค่า 1 ล้านบาท พร้อมถ้วยประธานรางวัลชนะเลิศจากพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และเผยแพร่ 5 สูตรชนะเลิศ เพื่อสร้างอาชีพให้คนไทยทั่วทั้งประเทศ เปิดรับสมัครอีกครั้งตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 มีนาคมนี้ สอบถามรายละเอียดโทร 02-800-8000 หรือที่เว็บไซต์ www.cp สุดยอดแชมป์แกงไทย .com
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะคะค้างกันไว้เบรกที่แล้วค่ะ ว่าการที่เราจะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันจะต้องทำยังไงนะคะเพราะว่าถ้าเราบอกว่าอยากจะเป็นสตาร์ทอัพแล้วมีสายตาของการที่อยากจะเป็นองค์ประกอบแล้วนะคะ มันจะต้องทำยังไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้มีคนเขาเคยมาถามพี่ลูกศิษย์นะครับ เขาถามว่าอาจารย์ครับทำไมบางคนเนี่ยเขาเก่งเก่งเห็นเขาพูดเขาจาอะไรเนี่ยดีเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมเขาไม่รวย
อืม
พี่ก็บอกอย่างนี้นะคนจะรวยได้เนี่ยมันต้องเก่งเฮงกล้าส่วนคนที่เก่งแล้วไม่รวยเนี่ยเขาอาจจะมีเก่งตัวเดียวและไม่มีเฮงไม่มีกล้าหรือบางคนแม้แต่มีเก่งและมีเฮงแต่ไม่มีกล้ามันก็ไม่รวย นะ สมมติว่า อย่างพวกเราทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดเรามีความรู้ดี
ค่ะ
โอเคเราได้ตัวแรกใช่ไหมเก่ง
เก่งค่ะ
พอมาถึงตัวที่สองปั๊บเนี่ยไม่มีใครให้โอกาสเราเลยเนี่ย
อืม
นั่นคือไม่เฮง
อืม
ใช่ใช่
ถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีคนให้โอกาสกับเรา เราถึงจะเรียกว่า
เก่ง
เฮง
คืออยู่เฉยๆบางทีมันก็ไม่มีโอกาสไงอาจารย์คือมันมีวิธีการไหมที่จะทำให้แบบมันมีโอกาสมากขึ้นหรือหาโอกาสมากขึ้น
คือถ้าเราไปอยู่ในที่ที่ใช่ในบริบทที่ใช่แล้วก็เรามีความฝัน แล้วเราไม่นั่งเฉยๆเราไปตามหาฝันของเรานะครับอย่างเช่นตอนพี่ทำร้านอาหารที่โรบินสันเนี่ย โรบินสันรัชดาเปิดปั๊บพี่ก็มานั่งนึกว่าเรานอกจากเราเป็นลูกจ้างเขาเรามาทำธุรกิจอะไรบ้างดีไหม เพราะฉะนั้นพี่มีความคิดอย่างนี้แล้วพี่ก็โทรศัพท์ไปถามที่โรบินสันขอซื้อแผง
ค่ะ
เขาก็ให้โอกาสพี่เลย อาจารย์อย่างอาจารย์มันเราไม่ขายแผงให้เราขายร้าน
ทั้งร้านเลย
อาจารย์เปิดร้านแล้วกันอาจารย์จะมาเปิดแผงเรา
อย่าเอาแค่แผง
จะไปเปิดแผงที่ศูนย์อาหารบอกอุ้ยเงินทองไม่เยอะขนาดนี้ในเวลาประมาณสัก30
เออ
กว่าปีที่แล้วนะครับเอ้ยเงินทองไม่เยอะขนาดนั้นไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวเราติดต่อไทยพาณิชย์ให้
ค่ะ
แล้วก็ให้เขาให้อาจารย์กู้ 100% เลยอ่ะ
โอ้โห
อื ม
นี่คือโอกาส
นี่คือเฮงไ
ค่ะคือ
นี่คือคำว่า
ง
เฮง
เฮงถ้าเกิดเขาบอกอ๋อเหรอถ้าอาจารย์จะกู้ก็กู้ได้80อาจารย์คงต้องหามาสัก20ก่อนอะไรนี้
อืมอืม
พี่ก็ไม่ได้เกิดเรา
ค่ะจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกถ้าเราอยู่ในที่ที่ใช่ในบริบทที่ใช่เราก็สำเร็จได้มันก็ใช่อ่ะ
เพราะคำว่าเฮงที่คนเรียกว่าดวงเนี่ยพี่หมายความว่าจังหวะของการไปอยู่ใน the right context
อืม
อยู่ในบริบทที่ใช่เนี่ยมันคือความเฮง
นึกว่าจะต้องไปบนที่วัดไหนเพราะว่าบนหลายวัดแล้วไม่
อืม
ไม่ใช่
ได้เลยเนี่ย
ไอ้นั่นคือดวงมันไม่ใช่มันคือความเฮง
ค่ะ
อาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนยุคใหม่เนี่ยเขาก็เลยหาวิธีการที่จะให้มันมีความเฮงคือไปเข้าคอร์สระยะสั้นน่ะเยอะ
อืม
มีไปเข้า SME ก็มี
แยะเลย
ใช
ใช่
หรือ่แม้แต่คนบางคนนะคะเขาไปเข้าคอร์สที่หาพันธมิตร
อืม
อืม
ไปเรียนบางคนเนี่ยที่ไปเรียนเนี่ยคนที่เรียนด้วยกัน
หา connection
มาเรียนทำไมเนี่ยเขาจะมาสอนนะแต่เขาไปหา
เอ อ
connection นั่นคือเขาไปหาความเฮง
อืม ค่ะ
เขาไปหาจังหวะที่ในชีวิตที่ใช่ แม้แต่บางคนเนี่ยเฮงเขาเฮงด้วยอะไรรู้ไหมพี่เคยเปิดสายรายการวิทยุตอนเที่ยงคืนถึงตีสองเมื่อก่อนพี่จัดรายการวิทยุตอนเที่ยงคืนถึงตีสองนะแล้วก็เปิดเรื่อง entrepreneur เนี่ยถามว่าทำไมมันผู้ประกอบการ เชื่อไหม 90% ของสายที่โทรเข้ามา เขาบอกผมกลายเป็นผู้ประกอบการเพราะเจ้านายผมเลวครับ
อ๋อเหรอคะ
อืม
เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีมาก่อน
คือก็บอกถ้าเจ้านายผมดีผมคงไม่ออกจากเขา
อื
อ๋อ
แต่พอเขาไม่ดีผมคิดว่าผมอยู่กับเขาไม่ได้แล้วผมไม่ขอเป็นลูกจ้างเขาต่อไป
ม
ก็เลย
แต่เอาจริงๆมันก็เป็นแรงผลักดันนะมันแรงฮึดนะใช่ไหมคะ
ใช่ไง นี่คือเฮงไง นี่คือเฮงมันมาหลายรูปแบบไง
ค่ะ
คือรูปแบบที่หนึ่งอย่างพี่เนี่ย เราสร้างชื่อเสียงไว้จนกระทั่งเขายอมให้เรากู้เราก็ได้ทำธุรกิจแล้วก็เกิดร้านอาหารของเราถึง2ร้าน
ค่ะ
อันนี้ก็คือความเฮงที่เกิดขึ้นจากการมีคนหนุน
อืม
ส่วนคนที่เขาโทรเข้ามาในรายการพี่เนี่ยเขาบอกว่าเจ้านายเขาแย่มากนิสัยไม่ดีโขกสับมีนโยบายไม่ดีขายของเอากำไรเอาเปรียบลูกค้าเขาทนเห็นอย่างนี้ไม่ได้เขาทำงานกับคนที่เอาเปรียบไม่ได้เขาออกมาเลย
ค่ะ
อืม
มาทำโรงพิมพ์บ้างมาทำอะไรต่างๆที่เขาคุยมานะครับ
อืม
นี่คือคำว่าเฮง
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยมีทั้ง เก่งมีทั้งเฮง แต่ไม่มีกล้านะครับพี่ทำละครที่บนเทียนเมื่อ34
ไม่กล้า
ปีที่แล้วนะคะเรื่องแรกของพี่ พี่เริ่มต้นด้วยการเข้าไปทอล์กโชว์หน้าม่านให้กับโรงละครบนเทียนทอง เสร็จแล้วตอนที่พี่ไปทอล์กโชว์พี่ก็ไปนั่งดูคนอื่นเขาทำอ่ะเราจะต้องไปทอล์กโชว์หน้าม่านตอน intermission เราก็ไปตั้งแต่ต้นไปนั่งดูเขาพอทอล์กโชว์เสร็จก็นั่งดูต่อทำทอล์กโชว์อยู่นานดูมา 2-3 เรื่อง เกิดความ รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ดีคุณถาวรขอทำบ้างได้ไหม
อืม
คุณถาวรเอาเลยอาจารย์นี่เราได้เฮงแล้วนะท่านอาจารย์
เพลงอีกแล้ว
แต่เขาบอกเอางี้อาจารย์คนอื่นนะครับรับจ้างผม แต่อย่างอาจารย์นะมาช่วยผมทำการตลาดละครด้วย เราเข้าหุ้นกันเอาไหม
อืม
นะ ไม่เอา รวยก็คุณถาวรเจ๊งคุณถาวรขอรับจ้าง
อืม
แปลว่าพี่ไม่กล้าเลยในยามนั้นพี่ไม่กล้า
ไม่กล้า ค่ะ
คือเราก็เหมือนกับว่าโอเคเราทำละครได้เราทำการตลาดได้เราสามารถ PR ละครเราได้นั่นคือคำว่าเก่ง และคุณถาวรให้โอกาสกับเรานั่นคือเราเฮง แต่พอมาถึงจุดเข้าหุ้นกันไหมไม่เอา
อาจารย์ขาแล้วอย่างนี้เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ทางบ้านก็เป็นอ่ะเก่งเก่งฉันก็เก่งนะเฮงฉันก็ว่ามีบ้างอ่ะแต่กล้าไม่กล้าทำไงให้กล้าคะ
อันนี้เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าความกล้าพี่เกิดขึ้นได้ไง ขอเล่านั้นก่อนในที่สุดเนี่ยละครทำเงิน6 ล้าน
อืม
นะครับ
อืม
พี่ทำอยู่6 เดือน
ค่ะ
เดือนละ130,000ลองคูณสิครับ
อื
อืม
พี่ได้ 130,000คูณ6เนี่ยพี่ได้ไม่ถึงล้าน
ม
ใช
น่ะแต่ละคร6
่
ล้านกว่าถ้าพี่เข้าหุ้นเนี่ยพี่ได้3 ล้านแล้ว
6 ล้านสมัยก่อนนี้น่าจะ60 ล้านสมัยเนี้ย
ใช่ ถูกถ้าไม่รู้ว่า34 ปีที่แล้ว
เออประมาณนั้นน่ะค่ะ
พี่เนี่ยได้130,000แต่130,000นี่ไม่ใช่พี่ได้คนเดียวนะเอามาแจกตัวละครอีกนะครับ
ค่ะ อ๋อ
โอ้
คือเล่นกันเนี่ยชลิตพี่เนี่ยตอนละ 1,500 สันติสุขได้เล่นตอนละ700สมัยนั้นเนี่ย34
อืม
ปีที่แล้วแต่รวมๆแล้วเนี่ยที่พี่เอามาแจกเนี่ยมันน้อยมากนี่คือพี่ไม่กล้า
ค่ะ
จนกระทั่ง พี่เนี่ย ไปเจอกับไม่เอ่ยชื่อเขาก็แล้วกันคนคนหนึ่งเขาก็เป็นผู้บริหารแบบพี่เมื่อประมาณก่อนปี 38 เพราะพี่เนี่ยเริ่มเป็นองค์ประกอบที่แท้จริงโอเคร้านอาหารพี่ทำก่อนหน้านั้นนะแต่ไอ้การที่ออกมาตั้งบริษัทเนี่ย เมื่อประมาณปี 38 เนี่ยไม่ใช่ประมาณ exactly ปี 38 พี่เจอเขาซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงเหมือนกันออกมาจากบริษัทใหญ่เหมือนกันพี่เจอหน้าเขา เขาก็บอกว่าพี่ก็ถามเขาว่า คุณคะไอ้ชื่อเขา พวกเราเงินเดือน300,000 กว่าบาทนะ เป็นผู้บริหารระดับสูง ออกมาทำไมคะเนี่ย เขาบอกอาจารย์300,000 กว่าบาทเนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของเองเรามีสิทธิ์ได้เยอะกว่า300,000 ต่อเดือนนะ แต่มันเสี่ยงนะเอางี้ถ้ามันเสี่ยง สมมติอาจารย์ไปกู้เงินแบงก์มาแล้วมาลงทุนแล้วมันเจ๊งเนี่ย อาจารย์คิดว่าอาจารย์กลับไปหางานใหม่แล้วเดือนละแสนเนี่ยได้ไหม
อืม
อืม
พี่เราโอ้คงได้มั้งเพราะตอนนี้เรา300,000 กว่าแล้วถ้า 100,000มันคงได้
อ่า ค่ะ
อาจารย์ก็เอาไปใช้หนี้แบงก์50,000อาจารย์เก็บไว้ใช้เอง50,000ถ้าอาจารย์ทำใจให้สบายในการเดินสวนกับธนาคาร เขาไม่กล้าให้อาจารย์ตายหรอกเพราะถ้าอาจารย์ตายเขาจะไม่ได้อะไรเลย
อืม
เขาจะเลี้ยงอาจารย์ไว้เพื่อให้อาจารย์คืนเขาไปเรื่อยๆความคิดนี้แหละทำให้แบบ
ค่ะ
จริง300,000 กว่าเยอะก็จริง ต่อเดือน แต่ถ้าเรามาทำเองอาจจะได้มากกว่านั้นเอ้า กู้เป็นกู้เจ๊งเป็นเจ๊งเจ๊งก็ไปหางานทำใหม่ให้ได้สัก100,000แล้วก็คืนก็เดือนละ50,000ไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายแล้วก็เสร็จแล้วก็50,000เก็บใช้ไปเรื่อยๆพี่ทำอย่างนั้นที่สุดก็รู้จักคำว่าเสรีภาพชีวิต
อืม
นายตัวเอง
ค่ะ
ล่อนไปล่อนมาโดยไม่ต้องเกรงใจใคร
อืม
อยากจะไปเมืองนอกก็ไม่ต้องลาใครอยากจะไปเล่นละครก็ไม่ต้องเกรงใจใครว่าใช้เวลาทั้งวันไปถ่ายละครโดยชนิดที่ว่า
อืม
เจ้านายจ้างไม่ได้ใช้งาน
อ่า
สบายขึ้นเยอะเลย
เรื่องนี้เกิดขึ้นมาเมื่อกี่ปีที่แล้วคะอาจารย์
อืม
เมื่อปี 38 20 กว่าปีที่แล้ว
สามก็20 กว่าปีที่แล้ว อืม
ซึ่งก็ถือว่าช้านะ
อืม
คือเกือบ40อ่ะที่พี่ตัดสินใจ
ค่ะ
ในการที่จะ มาเป็นผู้ประกอบการความกล้าที่บังเกิดเวลานั้นน่ะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีหัวใจสตาร์ทอัพเมื่อคุณมี
อืม
creativity เมื่อคุณมี innovation เมื่อคุณเข้าใจเทคโนโลยีขอให้คุณเป็นจิตวิญญาณของ entrepreneur ซึ่งมีความเก่ง มีความเฮงในจังหวะที่ถูกต้องและมีความกล้าที่จะเสี่ยงค่ะ
นี่ค่ะ เป็นประสบการณ์ของอาจารย์นะคะ แล้วก็นำมาร้อยเรียงนะคะ จริงๆ เราได้ประโยชน์มากๆ เลยดิฉันคิดตามตลอดเลย ว่าเฮ้ยจริงๆว่าจะเป็น
มันจะเป็นมั้งใช่ไหม
entrepreneur เราจะต้องรวยแล้วต้องร้อยล้านแบบอาจารย์
กล้ากันสักทีใช่ไหม
โอ้
เฮ้ยเก่งแล้วก็เก่ง
ถ้าพี่ไม่เจอคุณคนนั้นนะพี่ยังไม่เป็นจริง
อืม
มันต้องมีจุดเปลี่ยนนะคะอาจารย์อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของใครหลายๆคนที่นั่งดูอยู่หน้าจอด้วยนะคะ
จ้ะ
วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ ที่นำมาฝากกันส่วนคุณผู้ชมท่านไหน มีคำถามอยากส่งตรงถึงอาจารย์ได้เลยนะคะ Facebook Fanpage ของรายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจค่ะ ส่วนช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ